ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็เริ่มต้นกันวันใหม่นะที่สวนธรรมอารี นะบรรยากาศก็ครึ้ม หน่อยนะเมื่อคืนก็ฝนตกกัน นะคงน่าจะทิ้งทวนกันนะนี่ก็เริ่มเย็นๆกันเนี่ยเมื่อเพิ่งมาตก แต่ก็ยังดีนะต้นไม้ได้ เรียกว่าชุ่มฉ่ำบ้างนะร้อนมาก็ กลางวันนี้ก็ร้อนใหญ่เลย แล้วเราก็กลับมาสู่วิถีกิจวัตรประจำวัน ในวันนี้ก็ตรงกับวันพระ ด้วยนะก็ เรียกว่าเติมกำลังใจนะสำหรับท่านไหน นะเรียกว่า ประพฤติปฏิบัติเป็นประจำ นะสมาทานรักษาศีลอุโบสถ เองก็ตามเนี่ยก็ เรียกว่าได้กลับมาทบทวนในเรื่องของศีล สำรวจตัวเองว่าที่ผ่านมา เราประพฤติได้ดีไหม อันไหนมันยังขาดตกบกพร่อง ก็เป็นบาฐานนะ ศีลเนี่ย เป็นบาฐานของเรียกว่าแทบจะทุกกิจการงานเลย ศีลนั่นก็เปรียบไว้เหมือนแผ่นดิน แผ่นดินเอาไว้ทำ กิจทำหน้าที่ ทำไร่ทำนาเนี่ย เขาปลูกตรงไหนเนี่ยก็ปลูกตรงบนพื้นนี่แหละ แต่พื้นดินพื้นไร่ นั่นก็สำคัญนะ ถ้าว่า สมาธิสติเนี่ยมันไม่ได้เจริญ นะยังด้วยความที่ศีลก็ยังบกพร่องอยู่ กับบางทีนะปฏิบัติไปเนี่ยมันก็ หลงเป็นไปได้ นะก็กลับมาที่พื้นฐานเหมือนกัน ก็เรียกว่าใครปูพื้นฐานไว้ดีเรื่องของจิตใจเรื่องของศีลเนี่ย ก็มาเป็นอะไรที่มันทำให้เราก็ห่างไกล จากบาปจากอกุศลนะ แต่ถ้ามองว่าศีลอุโบสถประพฤติยาก นะก็เบื้องต้นก็ศีลห้าเนี่ยขอยืนพื้นไว้ก่อนนะโยม นะไม่อย่างนั้นเนี่ยศีลห้าไม่อยู่ในจิตใจไว้ ถ้าใจมันไหลลงต่ำนะเราจะเบียดเบียน ผู้อื่นเนี่ยเขาได้ง่ายเนี่ย ถามว่าทำไมมันลงต่ำนะ นั่นก็เรียกว่าความหลงผิดมันเยอะ มันเห็นผิดว่า ความเป็นกายเป็นใจเนี่ยเป็นตัวตนมันเยอะ จนแบบว่าคำนึงได้ถึงแค่ตัวเองเนี่ย นะคิดได้แค่ตัวเองอยู่ได้แค่ตัวเอง ตัวเองอยากสบายนะเบียดเบียนผู้อื่นแล้วตัวเองสบายไหมเนี่ยก็ยอมทำในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะบางที ไม่ได้ไปคำนึงถึงผู้อื่นมากเนี่ยมันก็เรื่องกิเลสทั้งนั้น นะก็เห็นนะว่าศีลเนี่ยมันก็ช่วยชำระ ความเห็นผิดได้ระดับหนึ่งไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย นะให้ทานได้ก็เรียกว่าบุญกุศลก็เกิด บุญกุศลที่แท้จริงเนี่ยก็เรื่องของการชำระกิเลสเนี่ยแหละ เนี่ยความเห็นผิดความเห็นผิดว่า กายใจนี้เป็นเราเป็นของเราหรือไม่เห็นผิด ว่าสิ่งของนอกกายเนี่ยรอบๆเราเนี่ย เป็นเราเป็นของเราเนี่ย ใครให้ได้เนี่ยมันก็วางได้ นะใครยังให้ไม่เป็นเนี่ยมันก็หนักอยู่อย่างนั้นนะเป็นธรรมดา แต่เรื่องของศีลก็เป็นอะไรที่ มันก็ยิ่งละเอียดอ่อนขึ้นไปเนี่ยเพราะว่ามันก็กลับเข้ามาสู่ ข้อประพฤติที่เรียกว่าแทบจะทวนกลับเข้ามาในใจแล้ว ใจเราอยากจะไปเบียดเบียนคนอื่นเขาไหม อยากจะไปลักทรัพย์ ไปประพฤติผิดในกามเนี่ย ก็ดูดีๆนะถ้าตัวเองไม่ได้ประโยชน์เนี่ยมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วจะเห็นว่ามันมีตัวเองมาเป็นที่ตั้งอยู่ แต่ถ้ายังมี เราเนี่ยหรือบางทีมันหนักไปถึงขั้นที่ว่าเป็น เป็นตัวกูเป็นของกูเองก็ตามเนี่ยก็หนัก นะเรียกว่ามันก็อยู่ที่ดีกรีของความยึดมั่นถือมั่นภายในจิตใจเรานั่นแหละ ถ้ามันผิดไปได้เนี่ยก็เรียกว่าความเห็นผิดมันก็เยอะ กิเลสมีอำนาจมากกว่าเนี่ยอะไรที่ทำแล้วเรารู้สึกสบาย นะหรือแม้แต่ผู้อื่นเขาต้องเดือดร้อนจากความสบายเราเองก็ตามเนี่ยมันก็ทำกันได้ลง นะหรือในอีกระดับหนึ่งที่ เป็นไปเพื่อการยกระดับจิตใจเนี่ย ก็ถือว่าศีลอุโบสถเนี่ยเราดูกันที่ข้อประพฤติ ข้อปฏิบัติเนี่ย เนี่ยมันก็เรียกว่ายกระดับศีลห้าเนี่ยให้มันเข้มขึ้น นะประพฤติรักษาประพฤติพรหมจรรย์ไป นะจากการที่ศีลห้าเนี่ยตอนแรกก็เรียกว่างดเว้น จากการประพฤติผิดในกามเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์ไป นะศีลข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดเนี่ยมันก็ยกระดับนะ ให้การปฏิบัติเราเนี่ย แต่ละวันเนี่ยใครเรียกว่าทำได้นะ เรียกว่า อะไรที่มันจะจูงเราออกไปเนี่ยมันจะมีเหตุผลได้ยากขึ้น นะใครเรียกว่าทำใหม่ๆนะข้าวเย็นนะเรียกว่าข้าวช่วงบ่ายๆไปเนี่ย ในบางทีมันไม่คุ้นท้อง เนี่ยมันก็ทำกันยากแต่มันหิวไปท้องมันก็ร้อง นะซึ่งความจริงนะท้องร้องนะเรื่องปกติโยม เราจะกินเราจะไม่กินมันก็ร้องอย่างนั้นอยู่แล้วอันนี้เข้าใจไว้ก่อน การหิวนะธรรมดานะแต่ว่าการไม่ตามใจกิเลสเนี่ย อันนี้มันเป็นการยกระดับ เรียกว่าจิตใจโดยตรงนะ จิตใจไม่มีกำลังเนี่ย มีทุกขเวทนานิดๆหน่อยๆ เนี่ยเรียกว่าโอดครวญ แต่ลองนึกดูว่าตอนที่ว่าใกล้จะตายนะ เรียกว่าความทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นทางกายทางใจเนี่ยมันน่าจะมากกว่านั้นมาก เรียกว่าฝึกไว้ก่อนเราก็จะเห็นประโยชน์นะ ไม่ใช่ว่าการเรียกว่ารักษาศีลมันเป็นการทรมานตนอะไร มันมีประโยชน์อยู่นะ ก็เอาแค่ว่าการบริโภคเนี่ย ก็ตามที่พระองค์ท่านตรัสเนี่ยเอาแค่ มื้อเดียวนั่นมันก็เพียงพอแต่ต่อการเจริญสมณธรรม แต่ว่าอานิสงส์ก็มากไปอีกเยอะ นั่นไม่ใช่แค่ว่าเจริญสมณธรรมแล้วใจสงบตั้งมั่นได้เร็ว เราเรียกว่าโรคภัยมันก็น้อยนะจากการที่เรียกว่า ฉันหรือบริโภคกันแค่มื้อเดียวเนี่ย อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่มันจะพอสัมผัสได้ กันในทางโลก ว่าห่างไกลโรคภัย นะซึ่งถ้าจะเกิดประโยชน์จริงๆนะโรคภัยมันไม่ค่อยมีเนี่ยมันก็เอามาเจริญภาวนาเนี่ยแหละ เรื่องการงดดูการละเล่น นะไม่ประดับตกแต่งดูการละเล่นดูการฟ้อนรำอะไรต่างๆ ก็เป็นวิถีสมณะอยู่แล้วนะ เราก็งดเว้นอะไรที่มันเป็นข้าศึกเนี่ย แต่ข้าศึกมันก็จูงเราไปนะ ซึ่งถ้าถามว่าถ้าตัวเราเองไม่เล่นกับเขาด้วยเนี่ย นะเรียกว่า มันก็ต้องเว้นไว้ก่อนนั่นแหละนะถ้าถามว่าใจเราอยู่กันอย่างนี้มาทั้งวัน อยู่กันมาตั้งนานนะจะให้ไปละเว้นไว้เนี่ย ถ้าใจเราไม่ฝึกไม่ฝืนไม่หักดิบมาก่อนเนี่ย ยากเหมือนกัน นะเจอบางคนในคอร์ส เนี่ยมาเข้าคอร์สเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยต้อง หักดิบตัวเองมาเลยนะไม่อย่างนั้นมาไม่ได้ ฝืนมาก่อน นะก็คงได้ประโยชน์บ้างเนี่ยจริงๆประโยชน์มันเกิดตั้งแต่ว่า เรารู้ที่ว่าคิดจะหักดิบมันแล้วล่ะ อันเนี้ยเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะแต่ว่าผลจากความสงบเนี่ย ก็เพียรสร้างเหตุไว้ นึกดูว่าถ้าไม่ลองหยุดหักดิบมาเลยเนี่ย มันเมื่อไหร่จะได้เริ่มกันนะก็สำคัญเหมือนกัน ทีนี้ก็ต้องดูความพอดีนะ ดูความพอดีกับร่างกายนะจุดประสงค์ในการที่ว่าประพฤติ รักษาศีลอุโบสถนะในแม้แต่ศีลที่เราเรียกว่าประพฤติกันเป็นปกติเนี่ย ก็เพื่อละกิเลส เพื่อให้จิตใจเรามันงดเว้นจากกิเลสอยู่ได้เป็นปกติ จะเห็นว่ามีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นนะ ลองนึกดูว่าถ้ามันไม่ได้งดเว้นไว้เนี่ย ทุกการกระทบนะทุกภาษาที่มันกระทบเนี่ย ทางตาหูจมูกลิ้นกาย แม้แต่ทางใจก็ตามเนี่ยมันกระทบขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ย ถ้ามันไม่มีศีลเป็นเครื่องงดเว้นไว้ เรียกว่าพร้อมจะทำผิดในทุกขณะได้เลยนะ อันนี้ถ้าใครเคยสมาทานเนี่ยกับนึกดูย้อนตัวเองมาแต่ก่อนว่าตอนที่ยังไม่ได้สมาทานศีลมาเนี่ย เออเรียกว่ามันต่างนะ มันพร้อมจะผิดได้เรื่อยๆนะกับศีลเนี่ย รักษาไว้ในใจไว้ก่อน แต่พอมันมีโอกาสผิดพลาดแต่ละครั้ง เอ๊ะ มันมีเสียงเตือนมานะเสียงปัญญานะ มันก็เตือนมาว่า เออ วันนี้สมาทานรักษาศีลไว้นี่ ก็เรียกว่างดเว้นไว้ก่อน นะอย่าเพิ่งไปทำเลยเนี่ย อันนี้ก็ยังดีนะ มันดีกว่าว่า ไม่มีเสียงอะไรค้านขึ้นมาในใจเลยนะ แม้ในเรื่องการนอนเองก็ตามนะ ก็นอนด้วยความพอดี นะเรียกว่ากินอยู่ให้มันง่าย นอนก็พอดี กินน้อยนอนน้อยเนี่ยก็เรียกว่านักปฏิบัติ แล้วก็อย่าไปกินมาก นอนมาก เรียกว่ามันก็เป็นวิถีชาวโลกเขากันเนี่ย บางทีก็มีเรียกว่ากำหนดมานอนขั้นต่ำ แปดชั่วโมง เอาจริงๆแค่ตื่นเดียวก็พอแล้วโยมนะ แต่ต้องไปเอาไปฝึกดูแล้วกันนะ เรื่องการนอนเนี่ย มันก็ทำให้เราเป็นผู้ที่ไม่ฝักใฝ่ไปในการนอนมาก นะ เรียกว่าพอดีเท่าไหนก็เท่านั้น นี่ก็ยังดีนะ เรียกว่าศีลที่ข้อประพฤติปฏิบัติเนี่ย นั่นดีกว่าในครั้ง ที่พระพุทธศาสนายังไม่เกิดด้วยซ้ำ นะยุคนั้นเนี่ยคนลองผิดลองถูกกันเนี่ยลองกันทุกช่องทางเลย นะเคยถ้าใครเคยอ่านนะ เรียกว่าพุทธประวัตินะจากพระโอษฐ์นะจะมีเรียกว่าเล่าไว้เยอะเหมือนกันนะ ครั้งที่เรียกว่า นะท่านมหาบุรุษเองไปแสวงหาโมกขธรรมเนี่ยแสวงหาการหลุดพ้น ปฏิบัติแทบจะทุกทางเลยที่พอจะนึกได้ แล้วก็เป็นข้อปฏิบัติที่ประชาชนในยุคนั้นเขาก็ทำกันเนี่ย ก็ฝักใฝ่ไปในการทรมานตนนะ ลองนึกดูว่าถ้าเทียบกับศีลแปดเราแล้วเนี่ย เออ เรามีกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติมากกว่ากันนะ เรียกว่ามันไม่ต้องไปถึงขั้นนั้น แต่เป็นไปเพื่อการละกิเลส โดยตรงนะ นึกย้อนไปดูว่ายุคนั้นเนี่ย เขาก็เชื่อว่าทำแบบนี้แล้วกิเลสมันจะหาย ประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะพ้นทุกข์ แต่เขาก็ทำกัน เรียกว่าอดข้าวเนี่ยอดไปเลยนะ ไม่ใช่แค่วันเฉพาะวันพระกันด้วยเนี่ย ประพฤติปฏิบัติกันต่อเนื่องนะ นะดู ลองลองไปหาอ่านดูก็ได้แล้วเราจะนะซาบซึ้งเลยนะว่ากว่าที่พระพุทธเจ้าท่านจะตรัสรู้มาเนี่ย ชีวิตท่านผ่านอะไรมามาก นะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเนี่ย ดูแค่ทุกขกิริยาเองก็ตามเนี่ย เห็นได้ฟังแล้ว นะก็เรียกว่าคนยุคนี้ก็ได้อาศัยปัญญาการตรัสรู้ของพระองค์ท่านเนี่ย ก็จึงรู้ว่าทำแล้วมันไม่มีประโยชน์ นะไม่ได้เกิดเรียกว่าคุณมากขนาดนั้นที่จะทำให้ ตรัสรู้ธรรมหลุดพ้นกันไปได้ ลองนึกดูว่าถ้าไม่มีล่ะ ถ้าไม่มีคนบอกล่ะ ว่าอันนั้นไม่ใช่หนทางเนี่ย คือชีวิตเราเนี่ย มนุษย์เราเนี่ย ถ้าผู้ไหนฝักใฝ่ไปในการพ้นทุกข์เนี่ย ก็จะขวนขวายในการภาคเพียรในการปฏิบัติกัน หรือบางคนเรียกว่าทำตามที่เขาบอกกันมาเนี่ย ว่าทำแบบนั้นแล้วมันดี ทำแบบนี้แล้วดี เขาก็ทำตามกันไปเรื่อยๆ นะเรียกว่าอดอาหารก็ต่อเนื่อง หรือบางทีนะ เรียกว่า ชี้เปลือยมาเลยเนี่ย ท่านก็มีตัดไว้อยู่ ตัดเล่าไว้อยู่ ว่าบางทีก็เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ในแง่มุมในศีลในวัดแต่ละอย่าง ในเรื่องความเป็นอยู่เนี่ยก็ นุ่งห่มไหมก็ไม่ได้นุ่งห่มเนี่ย บางทีก็ ยืนขาเดียวบ้าง ยืนไม่นั่ง ไม่อาศัยการนอน ไม่อาศัยการนั่ง เรียกว่าท่านก็ทำเต็มที่ของท่านในความที่ท่านจะรู้ได้ณตอนนั้น แต่ที่ว่ากว่าจะรู้ได้เนี่ย หกปีนะ ไม่ใช่เรื่อง ที่ว่ามันสั้นๆนะ มันไม่ใช่ว่าเราไปลองผิด เอ๊ะ ลองแบบนี้ เออ ไม่ค่อยดีแฮะ กลับมาเนี่ย ไม่ใช่นะ อันนั้นได้หกปีนะโยมนะ ลองนึกดูว่า คงเต็มที่นะ เต็มที่แล้วว่าน่าจะหมดทุกหนทางนะด้วย มันก็ยังไม่พ้นทุกข์สักที นะ เรียกว่า กำลังจิตกำลังใจเนี่ย ต้องระดับไหนล่ะ ต้องเก่งระดับไหนเนี่ย อันนี้เรามาดูตัวเองเนี่ยดีกว่าเยอะนะ เรามีพระองค์ท่านนำทางไว้ อะไรที่มันเกินพอดี เกินจำเป็นเนี่ย ท่านก็บอกไว้แล้ว ไม่ต้องไปทำถึงท่าน ถึงขนาดนั้นเนี่ย ก็เรียกว่าหนทางในการตรัสรู้เนี่ย เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย ก็อยู่กันตรงหน้า แต่ถ้าไปดูนะ เราจะเห็นกำลังใจเนี่ย บางทีมันก็ ไปอ่านแล้วมันก็เสริมกำลังใจเราได้เหมือนกันว่า เออ ท่านก็แข็งแกร่งนะ ถามว่าไปดูจะเห็นว่าบางทีไปอยู่ ตามป่าช้าเองก็ตามเนี่ย กลัวนะ กลัวไหมท่านก็กลัว ท่านก็บอกมาเลยว่ากลัวอยู่ แต่อยู่ตามกลางค่ำกลางคืน อยู่คนเดียวตามป่าช้า นะ คนก็เอาศพมาทิ้ง ก็เป็นธรรมดา นะ เรียกว่าทุกทางที่มันจะเป็นไปได้ นะ ไม่นุ่งห่มผ้า อดอาหาร นอนบนเตียงที่มันปูไปด้วยหนามเนี่ย ก็ทำมาแล้วนะ ทรมานทุกวิถีทางเพื่อให้ เรียกว่ากิเลสมันหายเนี่ย แสวงหาหนทาง หรือแม้แต่ว่าหาอาหารเองก็ตามเนี่ย กิน บางทีก็ไปกินเนี่ย ที่ว่ามันเป็น เรียกว่ามีลูกวัวเขาอยู่เนี่ย ก็ไปเอามือไปช้อนมา ช้อนอุจจาระลูกวัวมา แล้วก็มากินประทังชีวิตไป ถึงขนาดที่ว่าอาหารเนี่ยไม่ต้องกลัวหมด คือถ้ามูด ก็เรียกว่าอุจจาระปัสสาวะของพระองค์ พระองค์ท่านณตอนนั้นเนี่ย เป็นเรียกว่าบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ ถ้ายังไม่หมดเนี่ย อาหารก็ไม่หมด ก็เรียกว่า แค่อาหารนะ เรามาดูตัวเองกันว่า อยู่อย่างนี้เนี่ยพอดีแล้วนะ นะไม่ต้องไปถึงทรมานตัวเองถึงขนาดนั้น ลองนึกดูว่าถ้ามันไม่มีหนทางมาบอกไว้ก่อนเนี่ย ผู้ใดปรารถนาการพ้นทุกข์จริงๆเนี่ยพร้อมจะ เรียกว่าแลก ทุกหนทางเหมือนกัน อันนี้ก็เรียกว่ามีกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติกันมากขึ้น ในเรียกว่าศีลอุโบสถนะ ไม่ต้องไปถึงขั้นพระองค์เนี่ยเราก็เรียกว่ามีกำลังใจแล้วกัน นะวันนี้ก็จะได้เปิดโอกาส ให้ญาติโยมนะได้สมาทาน รักษาศีลอุโบสถกันในวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ย ก็สำหรับท่านไหนสมาทานรักษาศีลอุโบสถและศีล ข้อสามก็สมาทานไปว่าอพรหมจริยา ถ้าท่านไหนยังไม่สะดวกนะศีลห้าก็ขอยื่นพื้นไว้ก่อน ศีลข้อสามเนี่ยสำหรับศีลห้าก็สมาทานไปว่ากาเมสุมิจฉาจารา ในข้ออื่นนะก็เป็นไป เพื่อการยกระดับจิตใจเพื่อการได้ว่า นะฝืนกิเลสนะขัดเกลากิเลสให้มันห่างไกลจากจิตใจไป ก็วันหนึ่งคืนหนึ่งนะเราจะไม่ได้ใช้มันสูญเปล่าไป นะเรียกว่าดูแล้วกันว่าการตรัสรู้ธรรม เรียกว่าอาศัยหนทางยากลำบากเหมือนกัน ไม่ใช่อยู่ดีๆมาเป็นประพฤติปฏิบัติ สักแป๊บหนึ่งช่วงระยะหนึ่งนะแล้วพระองค์ท่านจะตรัสรู้มาเลย เรียกว่าหนทางนะยากลำบากนะเราก็ใช้ เรียกว่าเส้นทางที่ท่านก็ดำเนินมาแล้ว บอกกล่าวมาแล้วแล้วก็ยังเหลืออยู่เนี่ย นำตนเองให้ประพฤติปฏิบัติเนี่ยอยู่ในศีลในธรรม ในความปฏิบัติที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา ก็ต่อยอดนะให้เราได้รับผล กันแม้แต่ขณะปัจจุบันเองก็ตามเนี่ย นะวันนี้ก็เปิดโอกาสให้ญาติโยม สมาทานรักษาศีลอุโบสถกันในวันหนึ่งคืนหนึ่ง นะก็เริ่มกันตามสมควรแก่เวลา